นไปว่าสั่นขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะแม่ตุลารักๆกอดๆทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะคะหลับฝันดีค่ะบ๊ายบายคุณพารักษาเทวดาคุ้มครองจ้าบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายจ้าคุณนาย โอมสวัสดีตอบกลับปาบัดพาโลเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนเนอะพี่น้อง โอ้ผ่านแล้วเพิ่นก็ยังไลฟ์สดทุกมื้ออยู่เนาะค่ะเนาะก็ดีคือกันเนาะค่ะเพื่อนๆครั้งละประมาณจักนาทีค่ะเนาะตอนนี้ก็บ่รู้ว่าได้จักใจเท่าใดแล้วเนาะค่ะเนาะ ฝนไม่ตกว่าซั่นน้องนกว่าเนาะค่ะเนาะวันนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไปอีกเนาะค่ะเนาะเป็นสาวขึ้นไปอีกปีนึงเพื่อนๆจ้ะ ค่ะเนาะ จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นค่ะเนาะ ผ่านมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะเฮงๆปังๆอยู่บ่ กินแม่เตียงผ่านหรือยังคะเนาะค่ะเนาะ ไลฟ์ทุกวันเลยค่ะน้องนกถามเด้อค่ะน้องนกถามแม่ตุลาว่าไลฟ์ทุก จะไปไหน ไม่อหย่างนี้ไม่อำเนาะค่ะเนาะ ของเล่นให้เล่นเนาะค่ะเนาะ
ไม่เห็น
เราก็เป็นเด็กพิเศษเพิ่นก็เป็นลูกสะใภ้บ้านเราคือกันเนาะน้องนกก็เป็นลูกสะใภ้บ้านเราสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะแม่ลำดวนก็บ้านเราสมบูรณ์อำเภอบ้านม่วงเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะคุณแม่ลำเพยเนาะค่ะเนาะ ณัฐสุดาทักทายคุณแม่ลำเพยนะแม่เขาว่าไลฟ์สดก็ได้เงินว่าสั่นโอ้ ให้ไลฟ์สดอันเปิดทุกวันนี่บอกค่ะเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนเปิดบ้านนึกว่าสิบ่มีเสียงฟ้าฮ้องเพื่อนๆเอ้ยเปิดไฟแล้วเพื่อนๆคันฝนตกก็จอดรถข้างบ้านได้เด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะ เข้ามาหลบฝนก่อนเนาะค่ะเนาะกระเดียงหลานน้อยเนาะค่ะเนาะอยู่ในห้องเนาะค่ะเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อพี่น้องๆทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อขอให้เฮงๆปังๆ ไผมานกันแน่นอเพื่อนๆมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ มาให้สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะลงคลิปใดก็ขอให้ แตกแสนแตกล้านน้ำเพิ่นเด้อน้องนางก็ได้เนาะค่ะเนาะ
มึงเห็นปะ
เดี๋ยวปากอวยไปทางพุ่น อวยไปเล่น ขับรถทางพุ่น ไปเรื่อยๆ ไปขับรถทางพุ่น ลุกลุกลงไปทางหน้าซองมาใส่ อันคุณพี่อันบุญไลเพิ่นก็เข้ามานั่งฟังหมู่เว้า นั่งพอวออยู่ก็บ่เว้า ลงมาเถอะแม่ นั่งหยังอยู่นะคะ หลับฝันดีค่ะ บ๊ายบาย คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองจ้า บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายจ้า คุณนาย ขอบคุณทุกท่านทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนเปิดบ้าน นึกว่าสิบ่มีเสียงฟ้าฮ้องเพื่อนๆ เอ้ย สวัสดีจ้าเนาะค่ะเนาะ น้องอธิษฐาน สมสกุลเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้าเนาะค่ะเนาะ อย่างก็แนะนำเพื่อนๆ ยังบ่ทันได้ได้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ยังเรียนรู้อีกจ้า สวัสดีจ้าเนาะค่ะเนาะ น้องอธิษฐาน สมสกุลเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องนางเด้อ เดินทางปลอดภัยนะคะ เฮงๆ ปังๆ เนาะค่ะเนาะ ขอชั่วโมงหนึ่งบ่แม่ตุลา หรือว่านานแค่ไหนเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนเอาอาทิตย์ละ 3 วันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกท่านทุกคน ได้นะคะ เปิดบ้านก่อนจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เปิดบ้านช่วงทุ่ม แม่เตียงผ่านหรือยังคะเนาะค่ะเนาะ ไลฟ์ทุกวันเลยค่ะ น้องนกถามเด้อค่ะ น้องนกถามแม่ตุลาว่าไลฟ์ทุกไผแม่ไข่เนาะค่ะเนาะ แม่ไข่ แม่ไข่อัน อยู่บ้านเราสมบูรณ์นั่นล่ะแม่ตุลา สวัสดี รัชสุดาอุปชาใต้ เพิ่นก็ว่าจั่งใด สวัสดีค่ะ คุณพ่อสุริยันเนาะค่ะเนาะ ป้าบัตรก็ส่งพลังค่ะเนาะ ตอนนี้ก็บ่รู้ว่าได้จักใจเท่าใดแล้วเนาะค่ะเนาะ ฝนไม่ตก ว่าซั่น น้องนกว่าเนาะค่ะเนาะ ต้มกบค่ะแม่ลำดวน ว่าซั่น ปาด เว้าเป็นตาแซ่บแท้ ต้มส้มกบค่ะเพื่อนๆ จ้า ฝนกำลังสิตก แม่ลำดวนว่า ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องหึมๆ เนาะค่ะเนาะ ฟ้าร้อง ยังกินข้าวแลงกันเนาะแน่เนาะ หน้าบ้าน บางบ้านเพิ่นก็น่าสิกินแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ทุ่มกว่าๆ แล้วเนาะค่ะเนาะ ทุ่มเนาะค่ะเพื่อนๆ จ้า มาทักทายกันคุยกันเนาะค่ะเนาะ ก็ดีใจ ได้ถามข่าวถามข่าวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสิอยู่ไสจากนัทสุดาเนาะค่ะเนาะ นัทสุดาก็อวยพรให้เนาะค่ะเนาะ ให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เพื่อนๆ เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อ ยินดีต้อนรับเนาะค่ะเนาะ ยินดีต้อนรับเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ น้องอันก็สวัสดีค่ะ ทุกคน ทุกคนรอบห้องค่ะเนาะค่ะ เพิ่นก็เป็นลูกสะใภ้บ้านเราคือกันเนาะ น้องนกก็เป็นลูกสะใภ้บ้านเหล่าสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนก็บ้านเหล่าสมบูรณ์ อำเภอบ้านม่วงน้อยเด้อพี่น้องเด้อ แม่ตุลาก็สวัสดีค่ะ คุณพ่อสุริยันเนาะค่ะเนาะ น้องนกก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ หรือยังเพื่อนๆจ๋า ไผผ่านแล้วก็บอกเพื่อนๆแหน่เด้อ จะได้ดีใจนำกันเนาะค่ะเนาะ ถ้ายังไม่ผ่านก็สู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะ ใจดีใจงามเนาะค่ะเนาะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ลูกนกเนาะค่ะเนาะ จ๊ะเอ๋น้องสุโม ฮักแพงแบ่งปันคือเก่า ขอให้มีความสุข คลิปเฮงๆ นะคะ น้องนาง ขอบคุณค่ะน้องนาง โชคดีทุกท่าน
ไม่ใช่ปะ
เดี๋ยวป้า เดี๋ยวป้าอวยไปทางพุ้น อวยไปเล่น ขับรถทางพุ้น ไปเรื่อยๆ ไปขับรถทางพุ้น ลุกลุกลงไปทางหน้าซองนะจ๊ะ ผ่านไปผ่านมาก็ทักทายกันนะคะ เพื่อนๆ แม่ลำดวนก็มาเปิดบ้านยืนยันตัวโชคดี สวัสดีค่ะพี่ลำเพย สวัสดีค่ะแม่ลำดวน สวัสดีค่ะพี่ลำเพย ยืนยันตัวตนคือเก่าเนาะค่ะ เพื่อนๆ จ้า แวะมาส่งกำลังใจจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณพี่ลำเพยเด้อ เป็นจั่งใดน้อเนาะ พี่น้องๆ ทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ไผมานกันแน่นอ เพื่อนๆ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ มาอยู่อันบ้านดงหม้อทองเนาะค่ะเนาะ บ้านดงหม้อทอง อำเภอบ้านม่วงเนาะค่ะเนาะ น้องนกก็อยู่บ้านโนนไทย อำเภอบ้านม่วง เปลี่ยนโปรไฟล์ใส่เสื้อสีแดงๆ เนาะค่ะเนาะ คุณตาเป็นยังไงบ้างคะ ดีขึ้นไหมคะ น้องนกเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ได้หยังกินแลง ทางสมุทรปราการฝนตกบ่น้อ น้องอัน อันทางลาดกระบัง แม่ลำดวนก็งวกหน้างวกหลังอยู่เทิงหลานน้อย เดินทางปลอดภัยนะคะ เฮงๆ ปังๆ จ้า ใจตัวหนึ่ง สุริยันนะคะ คุณแม่เตี้ยก็สวัสดีป้าบัตรค่ะ สวัสดีป้าบัตรพาโลเนาะค่ะเนาะ น้องละนึมนก็สวัสดีนัทสุดา อุปชาใต้เนาะค่ะเนาะ มาส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีค่ะ คุณสมบูรณ์ ทินจอง สวัสดีจ้าแม่ลำดวน สวัสดีค่ะคนสวยเนาะค่ะเนาะ บ่สว่างเนาะค่ะเนาะ แม่ตุลาก็น่าสิฮู้จักเนาะค่ะเนาะ น่าจะรู้จักน้องนกเนาะค่ะเนาะ อันเพิ่นก็เป็นอันลูกเพื่อนทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อ แม่ลำดวนก็มารายงานตัวเหมือนเดิมนะคะเนาะค่ะเนาะ รายงานตัว สวัสดีค่ะ สวัสดี AI สวัสดี Facebook สวัสดีรับชมก็ดีใจเนาะเพื่อนๆจะ ได้คุยกันหนึ่งคอมเมนต์สองคอมเมนต์เนาะค่ะเป็นยังไงผ่านกัน สวัสดีจ้าเนาะค่ะเนาะน้องอธิษฐานสมสกุลเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้าเนาะค่ะเนาะ นี่ก็สีเหลืองเต็มทงเต็มทาสีทอง อารามเต็มทุ่งเนาะค่ะเนาะ สักพักหนึ่งก็สิได้เกี่ยวเขาแล้วเพื่อนๆ โชคดีมีชัยเดินทางปลอดภัยนะคะเนาะค่ะเนาะ เด้อค่ะเพื่อนๆผู้ใดผ่านแล้วเนาะค่ะเนาะ น้องนกก็สวัสดีคุณนัสุดาเนาะค่ะเนาะ